ดีค่ะ
ค่ะ อันฝั่งนี้ที่เราจะมาดูจะเป็นของมสามนะคะเป็น
เป็นพานพานไหว้ครู
พานธูปเทียนแล้วก็พานดอกไม้พานไหว้
ไหว้ครูวันไหนอะไหว้ไหว้ครูวันไหนครับ
ไหว้ครูวันวันที่
พรุ่งนี้
อ่า
เก้า
มิถุนาหกห้าโรงเรียน
มิถุนายน โนนสูงศรีธานี
อ่ะ เราไปดูกันเลยครับ โอ้มาปังกะปังปูระเย่เลยครับ
อันนี้ชั้น สามทับสามทับหนึ่งค่ะ
สามหนึ่งเป็นยังไงครับเนี่ย
อันนี้เป็นทำมาจากดินน้ำมันปั้นนะคะ
อืมโอ้โหเป็นรูปแบบ
เน้นเป็นทีมพรอย
เป็น <laughs> เป็นรูปอะไรนะ เป็นธงชาติอะไรนะ
ของ LGBTQ ค่ะ
ธงชาติ
คืออะไร
มันเป็น
เอ่อ ความหลากหลายทางเพศ
อ๋อเหรอ
แสดงถึงสังคมตอนนี้ค่ะ
ผม สังคมที่หลากหลาย
ที่ที่หลากหลายค่ะ
ใช่
โอเคอ้าวไปก็จะไปโอ้
อันนี้มีโทนด้วยค่ะ
มีธงเหมือนสีลุงเนาะ
แสดงถึง
มีความ
ถึงความความรัก
ความรักนะอะไร
ความรัก
ชายกับชายก็ได้หญิงกับหญิงก็ได้ใช่ไหม
ใช่
เออนี่ไหมแต่งงานเนาะหลากหลายครับ เป็นแบบแนวคิดที่ดีมากอ่ะต่อไปมีอะไรบ้างเอาเรามา
อันนี้เป็น
สามทับ
สามทับ
ของมสาม
สอง
สอง
ทับสอง
อุ้ย
มี
ไอเดียดีมากเลยสองห้องเนี้ยนี่เป็นยังไงบ้างเป็นรูปอะไรเนี่ย ลูกนิมิตไหม
รูปนิมิต
เดี๋ยวฝัง
รูปนิมิตค่ะ ฝังฝังลูกนิมิตค่ะ
ฝังลูกนิมิตด้วย
มีผ้าสามสีด้วยนะคะ
เออเคล็บขลัง
งานงานมงคลค่ะ งานมงคล
ขลังมากค่ะ
ขลังขลังขลัง
ฝัง
ต้องมาถูหวยขอเบอร์
ฟัง
รูปรูป
อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้ พอเวลาพระจะให้พรก็จะส่งน้ำมนต์ค่ะ
อ๋อโอ้น่ารักดีเลย คุณครูกำลังตัดสินให้มหนึ่ง
อันนี้มสามทับสามค่ะ
อันนี้เป็น
สามทับ
มสามทับสามพานธูปเทียนนะคะ
สาม อันนี้แบบเรียบง่ายเนาะ
เรียบง่าย
ทำง่ายๆช่วยกัน
ทำมาจากดอกกุหลาบแสดงถึงความรักค่ะ
อืมสวย
เน้นความสวยงาม
แล้วก็ พานผู้หญิงจะเป็นบายสีนะคะ มีกลวยอยู่ข้างบน
อ่าครับ
แสดงถึงความรักเหมือนกันค่ะ
ครับ โอ้อันนี้มี
โอ้ สามทับสามทับสี่ค่ะ
หมายหมายหมายความว่ายังไง
หิวค่ะ หมูกระทะอยากให้คุณครู
อันนี้ อันนี้ของจริงของปลอมเนี่ย
ของของปลอมค่ะทำมาจากดินน้ำมัน
อ๋อนึกว่ากินได้ อ๋อ ตั้งใจมาก สวยนะเนี่ย
โอ้ปั้น ปั้นทีละอันเลยค่ะแต่แต่แต่อันนี้ของจริงค่ะ
อันนี้เป็นฐานเป็น หมูกระทะของจริง
เอาเหรอ
อันนี้ของจริงค่ะ
ไหนของจริง
เตา
นี่ค่ะ
เพชรนี่นะ
หมูกระทะ
ของจริงค่ะ
เอาแล้วไอ้ตัวนี้
เห็ดเห็ดนี่ของจริงค่ะแต่อันนี้ปั้นเอาค่ะ
นี่ล่ะ อ๋อ <laughs> เหรอ ว่าจะลองชิมสักหน่อยนะไม่กล้าเลย <laughs> อันนี้ก็สไตล์เดียวกันไหม
ใช่ค่ะ นี่เห็นเห็นหน้าอาจารย์พ่อด้วยนะคะ ว่าแบบรักอาจารย์พ่อมาก
อันนี้เป็นอะไรนะ
ดอก
ไอ้เจ้านี่คืออะไร
หม้อหม้อดินค่ะ
หม้อดิน
อันนี้จะเป็นหมูกระทะอันนั้นจะเป็นจิ้มจุ่มค่ะ ชาบู
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาจานลงหม้อนะ เอาเอาโอ้ดีพวงห้อยระยะเลย อันนี้เป็น
สามพันห้า
แบบวังเวอร์อลังการ
ใช่ค่ะแบบ
เนาะสามห้าโอเค สวยใช่ละ
มีชฎาด้วยนะคะ
มี
ชอบฟ้าอ๋อน่าจะเป็น
ของ
แบบของสูงว่างั้นเนาะมีใส่ชฎาอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะตกแต่ง
โอเคเนาะอ่ะเอาไปครับ
มีฟักทองด้วยค่ะ
เอาละโอ้นี่ ฐานด้วยฟักทองเสร็จแล้วก็ไปเผาฟักทองกินนะครับ
กลิ่น
อันนี้สามทับ
โอ้อันนี้มีเคล็ดลับด้วยน้ำแดงเป็นไงครับ
สามทับหกค่ะบูชาค่ะ บูชา
ขลังค่ะ
เป็นเป็นน้ำแดงนี่หมายความว่า <laughs> สื่อว่ายังไงบ้าง
เป็นให้
ลองเล่าให้ฟัง
เป็น
สื่อถึงความขลัง
ถึง
มังคล
ใช่ค่ะมัง
อ่าโชคลาภอะไรประมาณนี้เนาะ
ใช่ค่ะ น้ำแดงเอาไว้มาบูชากุมารทอง
อ่าน้ำแดง นี่ <laughs> รู้อีก
อันนี้ผลไม้นะคะ ดีต่อสุขภาพค่ะ อยากให้มีมีไข่ด้วยค่ะไว้ ขอโชคขอลาภค่ะ
อืม
สามทับหกนะคะ
อันนี้แต่แล้วก็ทานเลยเนาะ
ใช่ค่ะพานธูปเทียน
อันนี้สามทับเจ็ดค่ะ
อันสาม
อันนี้น่า
สาม
ทับ
จะของ
ทับเจ็ด
เจ็ด
จริงนะคะ
อันนี้อะไรนะ
ของจริงหมดเลยค่ะ นี่แกะสลักเอาค่ะ
เหรอ โอ้ ฝีมือเลยนะเนี่ย มีพวกผลไม้เนาะ
ค่ะ
ค่ะแกะสลักเลย
กับ ผัก
โหแกะสลักเอาเลยอ่ะ
เอ่อเอ่อ ผลไม้ทั้งหมดเลยเนาะ เอ๊ย ไม่ใช่ผักทั้งหมดเลยนะ
ใช่ค่ะ ดีต่อสุขภาพมาก
มีมีอะไรแตงกวา เอ๊ย อะไรนะ แตงกวา มี
แครอทค่ะ
แครอท
อันนี้ฟักทองฟักทอง
ฟักทองแล้วก็ผักผลไม้เนาะ
ค่ะอันนี้จะเป็นผลไม้เลยค่ะมีส้มมีกล้วย
อันนี้ อ๋อในผักผลไม้
มีแอปเปิล มังคุด แครอทนะคะ
อืม อ่า
สับปะรดโอ้
อันนี้สาม
นี่ปังเลยครับเนี่ย
อันนี้สามทับแปด
เหรียญอะไรเนี่ย แบงค์อะไรเนี่ย
อันนี้เปย์เงินล้วนๆเลยค่ะ
แบงค์ยี่สิบเลยค่ะ
โอ้ แบงค์ยี่สิบมอบ
โอ้
โอ้ห้องนี้รวยนะ
ไม่ ไม่ต่ำไม่ต่ำกว่า
เปย์
สองร้อยได้ไหม
ไม่ต่ำกว่าร้อย
เฮ้ยห้าใบก็เท่าเลยห้าร้อยหกร้อยนั่นแหละ โอ้ย ต้องเก็บเลยเนี่ย เนาะ เพราะห้าใบมันหนึ่งร้อยใช่ไหมพอเหรียญยี่แบงค์ยี่สิบเนาะ โอเค
อันนี้ทำเป็นเลขด้วยนะคะ
สามทับแปด
อันนี้ก็สามได้แปดอ๋อ ให้บ่งบอกคือไม่ได้สามได้แปดเนาะ อ่า ต่อไป
อันนี้สามทับเก้าค่ะ
สามทับเก้าค่ะเรียบง่าย
เรียบง่ายอยู่ทนเนาะ อันนี้อะไรเอ่ยอ่านง่ายๆ โอเคครับ
เหมือนพานลอยกระทง
อันนี้ก็ เออ ใช่ผ่านลอยกระทง อันนี้ก็เหมือนกันเนาะอ่ะครับ ต่อไปสาม ของจริงของจริง อันนี้กรรมการเนี่ยให้ได้ต้องให้ที่หนึ่งเลยนะ
อันนี้เป็นชาบูนะคะ
อ๋อหมายความว่าไงบิ
เอ้ยไม่ใช่ชาบู
เป็น
งซู
เอาบิงซู
ซูค่ะ
แต่ว่าทำด้วย
อ๋อ ทำด้วย
ทำด้วยทำด้วยอะไรนะสำลีอ๋อ
สำลีค่ะ สำลีดินน้ำมัน
อ๋อ อันนี้เป็นเป็นเทียนนะ
ดินน้ำมัน
สร้างสรรค์มากนะ
ค่ะ
อ๋อสร้างสรรค์นะ
พานพานธูปเทียนจะเป็น
บิงซูเหมือนกัน
ผลไม้เหมือนบิงซูเหมือนกันค่ะ
อ่า
เป็นรูปยิ้ม
อ่าอ่ะ
อันนี้ขนมเลยค่ะ
อันนี้สามทับสิบเอ็ด
ขนมจริงไหมเนี่ย
ของจริงค่ะ
ขนมจีนค่ะมัชเมลโล่ค่ะ
คืออะไรนะ
มัชเมลโล่
มันเป็นโลก
โอ้ลงทุนสร้างเลยนะ
โอ้น่าน่ากินมากค่ะนี่ถ้าเกิดไม่เอามาคุมนี่มดขึ้น
นึกว่า นึกว่าเอาสีน้ำมันเนาะ อ่า อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้สามทับสิบสอง
สับสองเป็นรูปอะไรเอ่ย
เป็นรูปพุ่มขึ้นมาค่ะ พุ่มทั้งสองอัน
พุ่มเอาเอาดอกเอากระดาษเอาไอ้อ่าใบใบ
โอเอซิสใบตองค่ะ
ใบตอง นี่มีแอบห่อโฟม
โฟม โฟม
<laughs> อันนี้ก็ อุ้ยหักเอ้ยกดนิดหน่อยลูกกดนิดนึง กดนิดนึง เออ เออ อย่างนั้น โอเค อันนี้ก็สไตล์เดียวกันเนาะ อ่า ต่อไปสามทับ
สิบสาม
อันนี้ใบสีค่ะ
ใบสีเป็นยังไงลูก
สามทับสิบสาม
สามทับสิบสอง
สิบสาม
อันนี้สวยนะ โอ้เห็นนานๆที่เห็นใบสีเนาะใบสีทรงสูงนะครับ อันนี้ก็สวย ประชาธิปไตยมั้ยเนี่ยคล้ายๆ
เหมือน
อ่า
คล้ายๆนะคะ
เนาะ อ่า อันนี้เออ นี่
สามทับสิบ
สวยมากเลยเนี่ยสามสี่เหมือนสถูป เหมือนอะไรล่ะ เหมือนเจดีย์ห่อทองอะไรข้างบน
เหมือนแตงโม
เอาแตงโมเลย
แล้วก็มะม่วงหาวมะนาวโห่
หนี เอาแต่อันนี้
อันนี้ก็เป็นผลไม้เลยค่ะมังคุดส้ม
อ่า ล้วนๆเนาะอ่ะ
เงาะค่ะ
อันนี้ก็ใช้ได้เลยเนาะ
โอ้
มะม่วงหาว
แต่แล้วก็
มะม่วง
มะนาว
นี่ปังปุระเย่ทับสุดท้าย ทับอะไร
สิบหก
สามทับสิบหก
เปิดดิโทอันนี้อะไรเนี่ย
ยาแพรกอ่า
อืม
รูปไม้ค่ะ
ตั้งใจประดิษฐ์มากเลยนะ
โอ้ละเอียดมากเลยค่ะ
โอ้โห โอ้โหอันนี้เป็นรูปอะไรนกยูงเหรอ
นกยูง
นกยูงเนาะสวยมากเลย
พานผู้หญิงจะมีข้าวตอกด้วยนะคะ
อืมเขาตอบเลยครับ
อุตส่าห์เดินมาดูแล้วนะ แต่ว่า
ตอนนี้กรรมการกำลังตัดสินชั้นมสามนะครับ เป็นไงครูครูอะไรนะครับ <laughs> เป็นไงเนี่ยตัดสินยากไหมที่พงยากไหมลูกสวยทุกอันเลย เป็นไงยากไหมมสาม
ยากมากเลยค่ะ
ยากมากมีเสียง <laughs> กรรมการเสียง โอเคครับ อ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูชั้นต่อไป.